สมองสดใสสัมผัสเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สนุกสุขคิดพาจิตสร้างสรรค์ทำให้ดีได้ทุกวัน สวัสดีจ้า คุณครูกำลังทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
อ๋อ คุณครูกำลังทำลูกเต๋าความดีอยู่ค่ะ
เป็นยังไงหรอ ลูกเต๋าแห่งความดี
คุณครูก็จะเอากล่องกระดาษขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มาทำเป็นลูกเต๋าความดี แล้วคุณครูก็จะเขียนกิจกรรมลงไปในแต่ละด้านนะคะ
แล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างล่ะ
เดี๋ยวเราจะไปถามเด็กๆกันนะคะปาพี่ปลาไปหาเด็กๆกัน
เอามานี่ของฉัน
เอ้า
เอามานี่
ทะเลาะอะไรกันเด็กๆ
อะไรกันคะเด็กๆทำอะไรกัน
เกมเนี่ยของเล่นของผมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แบ่งปันกันเล่นนะคะ
คุณครูขา น้องเลมอนวิ่งมาชนหนูแล้วไม่ขอโทษหนูค่ะ ก็น้องใหม่ขวางทางหนูทำไมเนี่ยคะ
เอาล่ะเด็กๆอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีลูกเต๋ามาลูกนึง คุณครูอยากจะให้เด็กๆช่วยกันคิดหน่อย ว่าเราจะทำความดีอะไรได้บ้าง
หนูว่าเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบค่ะ กวาดห้องให้สะอาดค่ะ ภูมิว่าเก็บใบไม้ที่สนามครับ แกงว่าล้างแก้วนมครับ
เด็กๆคิดในสิ่งดีๆทั้งนั้นเลย
แต่เอ๊ลูกเต๋ามีทั้งหมดกี่ด้านนะ หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สา ม
สี่
ห้า หก
หกเก้าค่ะ
เก่งมากค่ะ แต่เมื่อกี้ความดีของเรามีอยู่สี่ข้อ ยังขาดอีกกี่ข้อคะ
สองข้อครับ
งั้นช่วยคุณครูคิดหน่อย ว่าเราจะทำอะไรได้อีก
มีน้ำใจให้เพื่อนค่ะ รู้จักแบ่งปันครับ
ถูกต้องจ้า จิตสำนึกแห่งความดีที่เด็กๆควรมี
งั้นคุณครูจะเขียนกิจกรรมความดีลงบนลูกเต๋าในแต่ละด้าน แล้วเรามาเล่นลูกเต๋าความดีกัน
เย้ เก็บของเล่น
คุณครูจัดเก็บความดีของเด็กๆไว้ในลูกเต๋า
กวาดห้องเรียนให้สะอาด เก็บใบไม้ที่สนาม ล้างแก้วน ม มีน้ำใจให้เพื่อน รู้จักแบ่งปัน
ต่อไปเราจะเล่นโยนลูกเต๋ากันนะคะ ใครโยนได้กิจกรรมอะไรก็ต้องทำกิจกรรมนั้น เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ใครจะโยนก่อนเอ่ย น้องเลมอนก่อนละกันนะคะ อ้าวหนึ่งสองสาม
กวาดห้องให้สะอาด
ลุยเลยน้องเลมอน เด็กๆแม้ตัวจะเล็ก ควรปลูกฝังการทำความดี ให้มีส่วนร่วมช่วยกัน สนุกสนานเพิ่มพูนปัญญา ทำดีได้ทุกวัน
แยกแยะให้เป็นระเบียบนะจ๊ะน้องภูมิ
กับลูกเต้าแห่งความดี
เก่งจริงจริง หนึ่งสอง สาม เก็บใบไม้ที่สนาม
น้องไหมสู้สู้ เด็กๆแม้ตัวจะเล็ก
เก่งจริงจริง
ควรปลูกฝังการทำความดี
สอง
ให้มีส่วนร่วมช่วยกัน
เก้า
สนุกสนานเพิ่มพูนปัญญา
เพื่อสุขอนามัยของร่างกาย
ทำดีได้ทุกวัน กับลูกเต้าแห่งความด
จริงจริงจริง
ี เหนื่อยไหมเด็กๆ
เหนื่อยครับ
รู้ไหมเด็กๆทำความดีอะไรบ้าง
ทำประโยชน์ให้ส่วนรวมครับ มีความรับผิดชอบครับ
ซึ่งเด็กๆสามารถทำได้ทุกวัน เพราะเราทำแล้วเราสบายใจและเราก็มีความสุข เรามาเล่นลูกเต๋าความดีกันเถอะ เย้
เด็กที่มีส่วนร่วมในการกำหนดการกระทำของตน จะยินดีทำสิ่งต่างๆได้ สมองเด็กได้รับรู้ถึงการคิด การพูด การกระทำเรื่องดีๆของตน เป็นการสร้างจิตสำนึกด้านดี ที่ทำให้จิตใจสงบ มีความสุขเพราะความคิดดี ทำดีบ่อยๆ เด็กฉลาดได้ ง่ายนิดเดียว
PorPla ตากลม